มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะภูพานมาเต็มที่เลย แต่ว่ามีเจ้านี้เจ้าเดียวเด้ ขายโลเท่าไหร่นี่ โลน่ะ 1,000 ครับ คันบ่มีเงินอย่ามาใกล้เด้อ แต่ว่าอันเป็นกระทงนี่ กระทงเท่าไหร่นี่
อันนี้ 100
โอ้ย พอได้กินนำหมู่อยู่พี่น้องนี่ นี่กระทงละ 100 พอได้ถ้วยน้อยๆ ใส่ผักอีตู่จักกะละมังหนึ่ง
แม่นค่ะ
อันนี้กระทงละ 200 แต่ก็ซื้อเป็นกิโลพี่น้อง กิโลเท่าไหร่บาดเต กิโล กิโลละ 1,000 คนจนมีสิทธิ์ไหมจ๊ะ
ครับผม กระทงละ 100 200 อยู่นำจราจรกระทงละ 400 ครับ
ว้าว มีคือราคาเป็นจังซั่นนี่เนี่ย นี่ครับ อันนี้มันเห็ดเผาะ
ต้องได้ไฟแดงเนี่ย
เดี๋ยว เห็ดเผาะหยังก็เด้
หนังจ้า
หนังล้วนๆ อันนี้เพิ่งออกมาจากสองสามมื้อนี่บ่
มื้อเดียวนี่แหละค่ะ หากะมามื้อแรก
เพิ่งออกมามื้อแรก โอ้ย พี่น้องมา สุดยอดเลยนี่ คนขายก็เลย
ครับผม
ของป่าของดงเนี่ย หน้าตาก็เริ่มดำขึ้นได้ตามป่าแล้ว แต่ว่าไทเฮือนนี่แหละครับ มาครับ ผู้ใดอย่าพลาด ตอนนี้ มื้อนี้ยังมีกิน ถ้าอีกมื้อหนึ่งคันฝนบ่ตก
อาจจะบ่มีก็ได้
อาจจะบ่มีก็ได้ครับนี่ แต่ว่าราคาก็ต้องทำใจ เฮาอยากกินของหายาก ของหายากจริงๆ ปีหนึ่งมี
ครั้งเดียว
มีครั้งเดียวนะ ซื้อหยังก็แม่ค้าลืมถามด้วยเนี่ย
ค่ะ
จุ๋ม อันพ่อบ้านเนี่ย โจโจ้ จุ๋ม จ๋องจอเด้อพี่น้อง จอจอเด้ มาครับ ตรงกลางตลาดบายพาสเลยเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย บายพาสเนี่ย นี่ครับมา